โอเค
สวัสดีครับกินข้าวปุ้นรอบดึกพี่น้อง ตำไม่ค่อยแหลก
ไม่ใส่ชูรสจักหน่อย
ผมก็ว่าอยู่ผมก็เจียวจังหน่อยดีนะ
ใส่หน่อยหรือใส่หลายนะ
ต้องใส่ให้พอประมาณนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ
พอนะคะ แล้วค่อยเติมอีกค่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมปิดก่อนผมจะใส่เพิ่มอีกเลยครับตำนี้
<laughs>
ใส่หลายแซ่บนัว ใส่รัวแซ่บเบอร์ พริกแห้งครับตำแหลกยาก
ปูดองนี่ของแท้ได้เลย
โอ้โหแมงวันบินออกเต็มเลยจะแท้ว่าแท้ละ
จะมีอะไร แมงมันไม่ใช่แมงวัน เขาเรียกแมงอะไร
แหลกยากพี่น้อง ขอช้อนหน่อยครับ
โอ้
มีไหม อันนี้นะ
ช้อน ให้ลูกดูหลายเพิ่นสิเวียนหัว
เราจะใส่น้ำตาลมาเลยนะครับ ตำแหลกยากครับ โอ้ปวดแล้วปวดแล้ว เราใส่มะละกอไหมหรือตำแต่นี่เลย
ไม่ต้องใส่หรอก ซั่วข้าวปุ้นไปเลย
ไม่กี่หัวดิ
ของกินคนเดียวอ่ะ
มาพอเราจะปรุงเครื่องก่อนนะครับ จะใส่ปูดองเข้าไปเลย ตัวครึ่ง
ว้าว เอาตัวกล้ามใหญ่ๆนะ
หอม
<laughs> ใส่หลายเค็มเด้
เค็มไหมแล้วใส่มาเลยดีกว่าวะเหลือตัวเดียวไม่ไหวก่อน
เค็ม โอ้จะกินหมดเหรอ
แล้วเราก็ใส่มะนาวสอง เอามีดก่อนครับ
มะเขือเทศ ว้าว ถ้าเบิ่งบ่สีหน้า ท่าทางตำข้าวปุ้นเพิ่น ไม่ยั่วตอนเด้อค่ะ
สูตรเด็ด
ไม่ยั่วน้ำลายตอนยามดึก น่ะ
วิธีการปอกมะนาวนะครับ
ว้าวบีบให้เห็นหน่อย
เอาไปเปรี้ยวเลยดีกว่าวะ
เปรี้ยวหวานไงไม่ต้องถึงลูกหรอกพอแล้ว
ลูกครึ่ง เอาไหม
อืม ว้าว
ใส่มะเขือเทศ
หรือว่า มักเล่น
เดี๋ยวผมจะลวกอันนี้ด้วยนะครับจะใส่นี้ด้วย เนี่ย
ใส่ผักกันจอง
ใส่หมดเลย มันเหี่ยวละ ครับผมพยายามกินมาเอานะครับ คนละคนละตรงนี้ คุณนะไม่ตัวไง แพ็คแล้วของแท้
ปลาร้าในถัง
ต้องยกโคกใส่เลยเนี่ย นัวแซ่บเวอร์ครับ
ซั่วข้าวปุ้นยังใส่เป็นตัว
เอาไปสีน้ำจากตัวเอาตัวเดียวก็ละ
อ่ะ อ่ะฮะ พอ
เค็มจังไหนก็เค็มผมว่าเนี่ย
<laughs>
<laughs>
โอ้กิน
โอ้บ่แซ่บอีวางได้ละ
บ่แซ่บแต่คนป่วยก็นัวนะ
ลองกินหมูนะ
เนาะคันคอ
กินหน่อยๆน้ำหมูก็ได้ น้ำหน่อยวะ
พอแล้ว
แซ่บไปเหลือ
เดี๋ยวค่อยไปยกโป้บัดยามกิน บ่ซาวน้ำแหน่แต่
อือหือ เช้าละ
อู้พอแล้วไม่ต้องเยอะ
มันจะบูดเหรอวะเนี่ย
ใส่ตู้เย็นไว้อุ่นได้
เละเลย
ไม่เละ <laughs> ซื้อมายี่สิบบาทได้บ่ล่ะเจ้าของอย่าตำแค่คนคนคนก็พอ ขนมจีนจะเละไหม
ต้องตำมันเละดิ
บ้าเหรอขนมจีนจะให้เละทำไม
มาพอพี่น้องแซ่บแล้ว คักแล้วเนี่ย ไม่ต้องชิมยากเลยครับรอบเดียวรู้กันเลย
มานี่ไปชิมนะคะ มาเด้อค่ะบัดนี้เริ่มโซยแล้ว รสชาติเป็นจั่งใด
แซ่บครับ
<laughs> เฮ็ดเองชิมเอง <laughs> ญ้องเจ้าของ
ผมเจอลองบ้าง
แสดงว่าแซ่บอีหลี
หอมไหม หอมกินกับหมูครับ
ปูดอง
อ่า อ่า
หนูจะให้ดู สุดยอดเลยเด้อ
ผักกระจอกครับ หอนหอนโอ้ หอนนี่เด็ด
นั่นบักแลดิด
กินไม่เป็นครับ
<laughs> ผักก็มี ก่อนสินอน ตอนนี้เวลา ห้าทุ่มสิครึ่งแล้ว อยากกินตำซั่วบัดนี้แหม
เอามากินเลย
ไม่เอาเราอิ่มมาก
แซ่บ เปรี้ยวๆงมพอดีเลยครับ
กินข้าวบ่
เปรี้ยวหวาน
ตำมั่ว
กินแล้วกินอีก
สุดยอด
กินมันอ้วนๆครับครับ กระเทินมันอ้วนแล้ว
หิวเขาก็จากกันเนี่ย
ฮะ
แต่ก็แซ่บดีแล้วไม่หิวหรอก
แบ
นี่ต้องมีลูกโดดเผ็ดๆ
อิหยังเข้ม
ลูกโดดคือตำให้แหลก
ตำต้องตำแหลกได้ครับเอาไว้ เอาไว้ยำไว้เผ็ด ไม่ได้การ
ไม่อีโกนหัวนี่เกรงใจวะ เรียบร้อย
แซ่บ
เกรงใจอ้ายเองอยู่นี่ เป็นไหนรสชาติ
สุดยอดครับ ลองชิมได้ อร่อย จะได้ไม่ค่อยเผ็ดเป็นไหน
โอ้พริกวันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเลย
หมดแล้ว
มากินข้าวกัน
มากินข้าวด้วยผู้สาวเด้อ
อืม
หากระจอง
กินกับตำซั่ว
ฟังสนุกกัน
บักหอยก็มี
เรากินหอยกันมาสามวันแล้วนะครับเนี่ย โอ้ไม่ค่อยเผ็ดครับ มีหน่อยคน
บ้าข้าวแลง อยู่นี่เอิ้นข้าวแลง
เวลาเผ็ดตัวนี้
ข้าวเช้ากินตอนเที่ยงข้าวเที่ยงกินตอนหกโมง
ไม่ใส่หอยได้พอดี
ข้าวแลง หึ
สำคัญตรงผักกระจองเนี่ยนะครับแซ่บไปได้เด็ด ขมๆหน่อยๆอำลำพอดี
หน้าบ่ล้างเลย หึ
รสชาตินี้ไม่ต้องถามถึงเลย แซ่บ
เอานี่เอา
ตำซั่วสุดเด็ด
เย็นมัน
เอาลาบมาแลกกับกระจองเลยครับ
หิวอะดิ หิวอะดิหิวอะดิ กินแล้วกินอีกก็ได้จ้ะ
ก็เปรี้ยวๆแล้วก็นัวๆนะครับ ผมคิดรสคือว่าบ่ได้ใส่หลายนะมันนัวอย่างครับ
บ่เชื่อดอกนะเม็ดยังบ่แตกอยู่ผงชูรสอะ
อ่ะกึดกึดกึดไอ้เม็ดพริกที่บ่ น้ำตาลน้ำตาล อืมผักกันจอง
หึ
หรือผักกันจองเข้ากัน
อะไรจอง
ผักนี่ต้องแอบกินด้วยนะแม่ดาที่กินผักผม ต้องให้ให้ครับ แม่เนื้อสมผักแล้วยังบ่เปลี่ยนได้ให้ให้
โอ้ยบินมื้อละสามสี่เที่ยมันบ่อ้วนดอกว่ามันจ่อย
ตั้งตอนเบื่อเนี่ย
ทำตอนหน้านี่แหละดูอาการแล้ว
เราจะจัดการมันในพริบตาเลยนะครับตอนนี้
อื้อหือ
แซ่บ เว้าคำใดบ่ได้อีกแล้วตอนนี้ชั่วโมงนี้ เว้าได้คำเดียวว่าแซ่บ เว้าหยังบ่ออกเลย <laughs> โอ้ ครับครับ
เนี่ยนะ เป็นหยังแซ่บบ่ โอ้ย
กินคำไหนแซ่บคำนั้นเลย
ใส่ผงชูรสหลายๆมันจะบ่เค็ม
พี่นะพี่นะพี่นะ ตอนน้องมาเลย
โอ้ยหยิบปานนั้นบ่ต้องลองแล้ว มุบโลด
<laughs>
อันนี้อิหยังน่ะ
ครับครับครับ
อ๋อ เขาว่ากินแล้วผิวดีแม่นติวะ
ผิวดีดิ ก็เบิ่งแต่หน้าอ้ายก็รู้แล้วจ้ะ
อื้อหือชัดเจนมาก
ไอ้กินผิดตัวไปกินขวดมันได้เนี่ย
<laughs>
<laughs> โอ้เผ็ดแล้วพี่น้อง เอาคำหนึ่งเอา เอาลองสุดท้ายก่อนเอาลองสุดท้าย ลองสุดท้ายลองสุดท้าย เผ็ดแล้ว อืม อืม ได้แล้วบัดนะ กันจองเนี่ย โอ้ยตำกันจองเธอนี่ก็อีกคักว่ะเออมันขมดีกว่าเนาะ ขมไหมก่อน ชิบหายแล้วกูบ่เว้า
คือเฮ็ดตามิบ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 คือแท้
กินน้ำก็มีน้องเพื่อน ทำนี่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องหน่อยดิ
เออ สวัสดีค่ะ